ค่ะที่นี่วังอาค่ะ ของเช้า สิบนาฬิกาของวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็ให้อาทีเมีย หนึ่งร้อย บาท สองโลนะคะ ในกระชังที่ชำกุ้งได้ สาม วันค่ะ
กักไว้ให้
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะขวดใหญ่กว่านี้ อีกหน่อยเอาขวดโค้ก
เออ กุ้งฉันทั้งสามเลยอ่ะ
มีหลานเรานะคะ จิกไหลไว้แล้วมันไม่ตายหรอ อัดอากาศไว้อย่างเงี้ย
อัดแน่นขนาดนี้ทำไมเธอไม่เปิด
ฮะ
กินอะไรไปเรื่อยนะ
เราปล่อยน้ำดินเข้าแผ่นบนนะคะ เดี๋ยวเรามากู้หางอวนกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้
เปิดแผ่นบนเลย กุ้งโตใหญ่
ขยะค่ะ
ดึงทางนู้นแกะหางมันสิส่งมันได้ขึ้นด้วย
ว้าวเดี๋ยวล่วงเข้าวัง
ไม่เข้าหรอก
มามาใส่นี่
อยู่ข้างนอก
เรื่องจะไปรี
กระปุก
พี่พี่ตองจำมา
นี่เชื้อกุ้งนี่กุ้งขาว
ใช่
พี่ตองจำมา ปลาหมอสี
ตอนเย็นกับตอนเช้าไหนกุ้งเชื้อกุ้งเยอะกัน
เขาบอกว่าช่วงนี้ตอนเช้า
ตอนเช้านะ
พี่ต๋องใช่ไหม
จริงเปล่า มีอะไร
นี่ไงเชื้อกุ้ง
นี่ไงเนี่ยคน เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเชื้อกุ้ง
มีเข้าไปแล้ว
อืม
มีหวีวีวุ้นด้วย
เอามามาใส่นี่เอาใส่เลยเดี๋ยวไปให้แม่โยนปลากระบอกนี่ไงเสือกุ้ง
หาให้เขาดู
ตัวเล็กๆ
เยอะแยะ
เดี๋ยวจะไปปล่อยวังแม่ไป
อ้าว
พี่ต๋องเขาเอาตัวขนาดนี้มาใช่ไหม
ของไม่เยอะเท่าพี่ต๋องใช่ไหมเนี่ย
อืม
พี่ก็เปิดเมื่อเช้าเปิดแค่หกนิ้วเอง
แล้ว แล้วแล้วเยอะเลยนะ
หน้าหกนิ้วหลัง
ใส่ตะแกรงไว้ให้น้ำไหลออกนะคะ แล้วก็ยังปล่อยให้น้ำไหลเข้าแผ่นบนด้วย ล้วนๆเลยค่ะ แล้วก็กรองด้วยอวนหยาบนะคะ อันนี้จะ จะปล่อยน้ำรินออกหรือเปล่า น้ำแปะขื่อแล้วค่ะ เยอะอยู่ นี่คือปล่อยน้ำไหลออกอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวจะปล่อยให้เข้าแผ่นบนค่ะ